เดือนเมษายนปี 1995 ลูอิส เอลลิส วัย 46 ปี ออกเดินทางจากบ้านในออตตาวาประเทศแคนาดา เพื่อใช้เวลาวันหยุดสุดสัปดาห์ที่เนินเขากาติโนในเมืองควีเบก กับแฟนเก่าและลูกสาวของเขา ซึ่งยังติดต่อฉันเพื่อนกันอยู่ จากนั้นก็ไม่มีใครเห็นเธออีกเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปิดคดีแล้วนะคะ ฟังจบก็ไม่ต้องรู้สึกค้างคา บอกเลยว่าสนุกและหักมุมพอสมควรค่ะ ลูอิส เอลลิส อายุ 46 ปี หญิงสาวมากความสามารถ เป็นนักเขียนและนักข่าว เธอเริ่มเขียนหนังสือและวาดภาพประกอบครั้งแรกตอนเรียนมหาวิทยาลัย จนเธอมีงานเขียนลงนิตยสารเด็กชื่อดัง ลูอิสเป็นคนมีสังคม มีเพื่อนเยอะ และมีความสนใจส่วนตัวหลากหลายด้าน ทั้งการเต้น การรำไทเก๊ก และการจัดสวน ถือเป็นผู้หญิงที่มีโปรไฟล์ดีมากคนหนึ่งเลยนะคะ เธออาศัยอยู่ที่เมืองออตตาวากับสามีที่ชื่อเบรด มอร์แกน วันอาทิตย์ที่ 23 เมษายน ปี 1995 หรือตรงกับพ.ศ. 2538 ลูอิสออกเดินทางจากบ้านในออตตาวาตอนบ่ายโมงกว่าๆ เพื่อใช้เวลาช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่เนินเขากาติโนในเมืองควีเบกกับจอห์นแฟนเก่าและลูกสาวของจอห์น ซึ่งพวกเขายังคบกันฉันเพื่อนอยู่ เนื่องจากวันหยุดนี้เป็นวันเกิดของลูกสาวจอห์นด้วย เลยมีปาร์ตี้เล็กๆกัน น่าจะมากันหลายคนนะคะ ต่อมาไม่นาน เบรต มอร์แกน สามีของเธอ ได้รับแจ้งทางโทรศัพท์ว่า ลูอิสไปไม่ถึงบ้านของแฟนเก่าเลย เธอหายตัวไปก่อน หายไปไหนไม่รู้ เบรตเลยต้องแจ้งความคนหาย โดยนายตำรวจโรเบิร์ต พูฟอร์ดเป็นผู้ดูแลคดีนี้ เมื่อตำรวจสอบสวนเบรต เขาเล่ารายละเอียดว่า วันที่ 21 เมษายน ปี 1995 ช่วงค่ำๆ ขณะที่ลูอิสและเบรตกำลังดูหนัง จอห์น เมซานอฟ แฟนเก่าของลูอิสโทรมา และพูดคุยกับลูอิสประมาณ 1 ชั่วโมง พอเช้าวันที่ 22 เมษายน ลูอิสกับเบรตก็คุยกันบนเตียงตอนตื่นนอนว่า เดี๋ยวฉันจะไปเยี่ยมจอห์นนะ แล้วลูอิสก็ออกจากบ้านประมาณบ่ายโมงกว่าๆ และนั่นเป็นเวลาสุดท้ายที่เบรตเจอลูอิส หลังจากนั้นเบรตก็ได้รับโทรศัพท์จากจอห์นว่าไม่เห็นลูอิสมาเลยนะ เธอควรจะถึงตั้งนานแล้ว เธอหายไปไหน เบรตเลยต้องแจ้งความ นี่เป็นคำให้การของเบรตนะคะ นอกจากเบรตจะแจ้งความแล้ว ยังโทรหาเพื่อนสนิทของลูอิสคนหนึ่งที่บ้านอยู่แถวนั้น เธอชื่อเบรนดา มิสซัน ให้ช่วยหาลูอิสหน่อย เมื่อเบรนดาขับรถตระเวนหา เธอก็เจอรถจี๊ปสีเหลืองของลูอิสจอดอยู่ข้างทาง ประตูรถล็อกอย่างดี ในรถมีกระเป๋าเดินทางและกระเป๋าตังค์ ทั้งเบรนดา ตำรวจและเพื่อนๆของลูอิส ก็มาตระเวนสำรวจบริเวณที่รถจอดทิ้งไว้ มีทั้งป่า ทั้งแม่น้ำ ส่วนเบรตก็มาช่วยด้วย เขาเตรียมโปสเตอร์แปะตามที่ต่างๆ ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน และตระเวนสอบถามรถที่ขับเข้าออกบริเวณนั้น ว่าเห็นหวานใจผมไหม แต่ก็ไม่มีใครพบเห็นอะไรเลย เมื่อทีมสืบสวนเจาะลึกลงไปในข้อมูลและคำให้การของเบรตทั้งหมด ตำรวจก็เจอความผิดปกติของวิธีที่เบรตกับลูอิสได้พบกัน ทั้งสองคนเจอกันในศาล ขณะที่กำลังพิจารณาคดีที่โด่งดังมากของประเทศแคนาดา นั่นก็คือคดีของเดวิด มิลการ์ด เขาเป็นแพะและถูกจำคุกฟรีๆถึง 20 กว่าปี มีคนให้การว่าเขาทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยเจตนา แต่ไม่มีหลักฐานทางกายภาพใดๆ ตอนนั้นเทคโนโลยีการตรวจ DNA ก็ไม่มี คดีนี้เป็นคดีที่ลูอิสกำลังทำวิจัยในขณะนั้น เพราะเธอต้องการนำเรื่องราวมาเขียนหนังสือ อ้าวแล้วเบรดเกี่ยวอะไร ตอนนั้นเบรดเป็นนักโทษอยู่ในเรือนจำ บังเอิญเขาไปได้ยินการสารภาพจากเพื่อนที่ชื่อแลร์รี่ฟิชเชอร์ที่อยู่ในเรือนจำเช่นกัน เบรดเลยออกมาพูดออกมาให้การ ทำให้มีการรื้อคดีมาสอบสวนใหม่ เทคโนโลยีการตรวจ DNA ก็มาแล้ว ผลการสอบสวนปรากฏว่า คนที่เบรดให้การว่าทำผิด เป็นแลร์รี่ฟิชเชอร์จริงๆด้วย DNA ตรงเป๊ะ เดวิดมิลการ์ดเลยเป็นอิสระอีกครั้ง ตอนนั้นลูอิสรู้สึกชื่นชมในตัวเบรดที่เขากล้าหาญ กล้าออกมาพูดเพื่อให้ความยุติธรรมกับเดวิดมิลการ์ด เลยขออนุญาตผู้คุมเดินเข้าไปกล่าวชมเบรดด้วยตัวเอง และหลังจากวันนั้นเธอก็เริ่มเขียนจดหมายหาเบรด ความสัมพันธ์ก็งอกงาม เธอเลยพยายามหาทางให้เบรดออกจากเรือนจำเร็วขึ้น เพราะเบรดก็อยู่ในเรือนจำจากคดีเดิมมานานมากแล้ว จีบเขาก่อนด้วยนะเนี่ยลูอิส จ่าโรเบิร์ตพูฟอร์ดอยากทำความรู้จักเบรดให้มากขึ้น ว่าเขาเคยก่อคดีอะไรไว้หรอ เบรดบอกว่าเขาถูกตัดสินจำคุกข้อหาทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยเจตนาเช่นเดียวกับเดวิดมิลการ์ดเมื่อปี 2521 และตอนนั้นเขาก็ครอบครองยาเสพติดด้วย แต่ลูอิสเห็นว่าเบรดคือคนที่ควรได้รับโอกาสอีกครั้ง เธอช่วยเหลือจนเบรดออกมาได้และได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ลูอิสหาอาชีพให้เบรดด้วย เขาทำธุรกิจรับจัดสวน จ่าโรเบิร์ตมองว่าก็ไม่เห็นจะมีเหตุผลอะไรที่เบรดต้องทำร้ายลูอิสเลย เบรดบอกว่าลูอิสเลิกกับจอห์นเพราะมาเจอเขานี่แหละ จอห์นอาจจะหึงก็ได้ เขาสงสัยจอห์นมากที่สุด มารีนักสืบเอกชนที่เข้ามาร่วมสืบคดีนี้ด้วยก็สงสัยจอห์นเช่นกัน วันหนึ่งจ่าโรเบิร์ตเลยไปเยี่ยมเยียนจอห์นที่ทำงาน จอห์นบอกว่าเขาใช้เวลาอยู่กับลูกสาวและพ่อแม่ ในบ้านของพ่อแม่เขาเองนั่นแหละไม่ได้ไปไหน แล้วบ้านของพ่อแม่ก็ห่างจากจุดที่เจอรถจี๊ปสีเหลืองไม่เท่าไหร่เอง ตำรวจเลยลงสำรวจพื้นที่บ้านของพ่อแม่จอห์นก็ไม่พบหลักฐานอะไรเลย จ่าโรเบิร์ตก็พยายามหาเบาะแสว่าใครอีกที่มีแรงจูงใจจะทำร้ายลูอิส ก็ไปนึกถึงคนคนหนึ่งคือแลร์รี่ฟิชเชอร์ที่เบรดเคยให้การว่าเขาเป็นคนผิดในคดีเดวิดมิลการ์ด เขาดันออกจากเรือนจำช่วงนั้นพอดีเลย บางทีเขาอาจจะอยากเอาคืนเบรดทางอ้อมก็ได้ แต่ตำรวจก็เจอข้อมูลว่าฟิชเชอร์อยู่ที่อื่นในช่วงที่เกิดเหตุ จึงตัดประเด็นนี้ออกไป มารีนักสืบเอกชนก็ตันละ หาคนร้ายไม่ได้ เลยไปนั่งฟังเทปที่อัดไว้ตอนคุยกับเบรด เนื่องจากเบรดเคยสำรวจรถจี๊ปของลูอิสมา มารีเลยถามเบรดว่าในรถจี๊ปอะองศาเบาะของคนขับเป็นไปตามขนาดตัวของลูอิสไหม เบรดหลุดปากออกมาว่า มันเป็นองศาของตัวผมนี่แหละ เอ้ยไม่ใช่ เป็นองศาของลูอิสสิ เหมือนตอนที่เธอขับรถออกจากบ้านเลย มารีเริ่มสงสัย และเมื่อไม่มีใครเป็นผู้ต้องสงสัยเพิ่ม ทั้งมารีและตำรวจเลยมุ่งไปสืบเรื่องราวของเบรด พวกเขาได้รับรู้ข้อมูลมาว่าเบรดติดหนี้ลูอิสมากกว่า 20,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 600,000 กว่าบาท มากไปกว่านั้นยังมีการปลอมลายเซ็นของลูอิสเพื่อขอสินเชื่อ ลูอิสเลยโทรไปว่ากล่าวธนาคารว่าสะเพร่า ธนาคารก็บอกว่าคนปลอมก็คือเบรดสามีคุณนั่นแหละ แล้วทั้งคู่คงจะไม่ลงรอยกันตั้งแต่ตอนนั้น นี่อาจเป็นแรงจูงใจของเบรดก็ได้ เมื่อหาแรงจูงใจได้แล้ว ตำรวจเลยหาหลักฐานเพิ่มเติมอีก ก็จับโกหกเบรดได้อีก เบรดบอกว่าลูอิสออกจากบ้านตอนบ่ายโมงกว่าๆของวันที่ 22 เมษายน แต่เมื่อเช็คเส้นทางการเงินของบัตร ATM ลูอิสพบว่ามีการกดเงิน 280 ดอลลาร์ ตอนบ่ายสองกว่าๆของวันเดียวกัน เมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดของธนาคาร คนกดเงินก็คือเบรด ตำรวจเลยกลับไปตรวจสอบกระเป๋าตังค์ของลูอิสที่ทิ้งไว้ในรถ บัตร ATM ใบนั้นก็อยู่ในรถด้วย เอ๊ยยังไง เบรดบอกว่าลูอิสออกจากบ้านที่ออตตาวาบ่ายโมง แต่เบรดเอาบัตรของลูอิสไปกดเงินตอนบ่ายสอง และบัตรนั้นก็ไปอยู่ในรถจี๊ปที่เมืองควิเบกด้วย เบรดกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียวแล้ว ดร.เมดโลแกน ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมมนุษย์ ได้เข้าพูดคุยและสังเกตพฤติกรรมของเบรด เขาบอกว่าเบรดดูมีความผิดปกติทางจิตหลายครั้งเลย แล้วคนที่มีจิตใจไม่ปกติเหล่านี้ บางครั้งก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูด และดูนุ่มนวล จนหลายๆคนเมื่อดูเขาให้สัมภาษณ์ทางทีวีเกี่ยวกับคดี อาจจะอินและรู้สึกเชื่อถือ การที่จะมีหลักฐานมามัดตัวเบรดเนี่ยสำคัญคือต้องหาร่างของลูอิสให้เจอ ทีมสืบสวนก็พบว่ามารีนักสืบเอกชน ได้มีการไปพูดคุยพบปะเบรดอยู่เรื่อยๆ จากการฟังบทสนทนาเหมือนเบรดจะแอบชอบมารีและไว้ใจมารีมาก ทำให้ทีมงานคิดได้ขึ้นมาว่าจะใช้มารีนี่แหละหลอกล่อเบรดหรือตะล่อมหาคำตอบว่าร่างของลูอิสอยู่ที่ไหน มารีรับปากอย่างเต็มใจ เธอบอกว่าฉันทำได้ดีกว่าที่คุณคิดแน่นอน ฉันจะเอาร่างของลูอิสมาให้คุณเลย เพราะจากที่ฉันคลุกคลีกับเบรดมาสักพัก ฉันคิดว่าเบรดนี่แหละเป็นคนทำ มารีเลยเริ่มวางแผน โดยเธอจะเอาประเด็นที่เบรดอยากโยนความผิดให้จอห์นมาเล่น มารีถามเบรดว่า โอเค สมมุติว่าถ้าคุณเป็นจอห์นนะ พอคุณกำจัดลูอิสเสร็จ คุณจะทำยังไงกับร่างของเธอ เบรดก็เล่าได้เป็นฉากๆเลยว่าจะเอาใส่กระสอบอย่างนู้นอย่างนี้ เพื่อความสมจริง มารีเลยชวนเบรดเข้าป่า ซึ่งไม่ไกลจากจุดที่เจอรถของลูอิสมากนัก มารีนี่ใจกล้ามากนะคะ เธอกล้าเข้าป่ากับนักฆ่าแล้วอยู่ด้วยกัน2คนเอง แต่ทีมสืบสวนก็ save ตัวมารีทุกทางเท่าที่จะทำได้ โดยใส่เครื่องบันทึกเสียงไว้ที่กระเป๋าถือ เดือนมิถุนายนปี 1995 เป็นเดือนที่อากาศร้อนอบอ้าว มารีขับรถไปที่เนินเขากาติโนกับเบรด และตำรวจได้แอบส่งทีมเฝ้าระวังความปลอดภัยให้มารี2ทีม แต่ตามต่างจังหวัดรถมันน้อยมาก ทำให้ขับตามใกล้ชิดไม่ได้ พอถึงที่หมาย พวกเขาสองคนก็เดินเข้าไปในป่า เหงื่อของเบรดไหลจนแทบจะบิดเสื้อออกมาเป็นน้ำได้เลย เขาก็พูดเชิงทะลึ่งว่า รู้ไหม ปกติเขาจะเหงื่อออกแบบนี้ตอนไหน ก็ตอนจุดๆๆไง ทุกคำพูดทีมเฝ้าระวังได้ยินหมดนะคะ แต่ปัญหาคือตอนนี้พวกเขาไม่รู้ว่าเบรดกับมารีเดินถึงส่วนไหนของป่าแล้ว มารีเริ่มรู้สึกหวาดกลัว บรรยากาศก็เงียบมาก ป่าอะไรเสียงนกแทบไม่มี ทีนี้อยู่ดีๆก็มีเฮลิคอปเตอร์บินผ่านหัวทั้งคู่ไป แน่นอนว่ามารีรู้ว่าทีมเฝ้าระวังคงตามหาเธอ ทันใดเบรดก็หันมาถามเธอว่า เธอปลอมตัวมาหรือเปล่าทำไมมีคนตาม และหันมาตบหน้ามารี พร้อมกับยุติการค้นหาครั้งนั้นไว้ก่อน หลายอาทิตย์ผ่านไปเรื่องราวก็ไม่คืบหน้า ทีมสืบสวนเลยคิดแผนใหม่ ดึงดูดเบรดด้วยเงินของลูอิส พวกเขาให้เจ้าหน้าที่ธนาคารโทรหาเบรดว่าเบรดเป็นทายาทที่ได้รับมรดกของลูอิส แต่ต้องพบร่างลูอิสก่อน และตำรวจต้องพยายามทำให้เบรดเข้าใจว่าตำรวจกำลังสอบสวนจอห์นอย่างหนัก ตอนนั้นเบรดไม่มีเงินใช้เลยจนต้องเอาของใช้ในบ้านไปจำนำ มีวันหนึ่งมารีนัดดื่มกับเบรดเพื่อกล่อมให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน แต่เบรดดันโน้มตัวมาจุ๊บมารี มารีคงอยากจะเอาเท้ายันมากๆ แต่เธอก็ต้องไปตามน้ำเพราะกลัวแผนแตก น่าสงสารเธอจังนะคะ พอทีมเฝ้าระวังเห็นเหตุการณ์ก็รีบโทรศัพท์มาหามารีว่าคุณออกมาจากสถานการณ์นั้นได้นะไม่ต้องฝืน แต่มารีก็ฝืนคุยจนจบภารกิจ วันที่ 7 กรกฎาคม ปี 1995 มารีขับรถไปตามหาร่างของลูอิสในป่ากับเบรดเป็นครั้งที่2 ครั้งนี้ง่ายกว่าที่คิด เบรดเดินนำมารีเข้าไปในป่า ลึกเข้าไป ลึกเข้าไป แล้วก็หยุดเดิน ทันใดนั้น มารีก็ไปสะดุดตากับสิ่งสิ่งหนึ่งบริเวณพื้นโล่ง ซึ่งมีรองเท้าวิ่งตกอยู่ เบรดบอกว่านี่ไงลูอิส ตอนนั้นมารีรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง สายตาของเบรดจับจ้องมาที่มารีเหมือนจะมาทำร้าย แต่มารีรีบไปจับไหล่ทั้งสองข้างของเบรดและบอกว่า ไม่เป็นไรแล้วนะเบรดคุณโอเค เราเจอลูอิสแล้ว เบรดก็ดูสงบลง แล้วเขาก็คุกเข่าลงข้างๆร่างของลูอิสแล้วร้องไห้ พร้อมตะโกนชื่อลูอิสหลายครั้ง ช่วงบ่ายวันเดียวกัน เบรดเป็นคนรายงานตำรวจด้วยตัวเองว่าเจอร่างลูอิสแล้วไปจับจอห์นได้เลย แต่ตรงกันข้ามตำรวจเข้าจับกุมเบรดในวันนั้น แล้วเบรดก็ไม่มีอิสระอีกเลย ทุกคนต่างชื่นชมมารีถึงความกล้าหาญและทำภารกิจได้สำเร็จ ทีนี้เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูอิส เบรดได้ปลอมลายเซ็นของลูอิสเพื่อแอบเอาเงินมาใช้ อาจจะไม่ได้ทำเพียงครั้งเดียว ทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันมาตลอด จนลูอิสพยายามถอยห่าง เบรดเลยไม่พอใจที่ตัวเองจะถูกทิ้ง ประกอบกับลูอิสสามารถดำเนินคดีกับเบรดข้อหาฉ้อโกงได้ด้วย เบรดเลยตัดสินใจกำจัดเธอดีกว่า โดยวางพล็อตเรื่องให้ความผิดไปตกอยู่กับจอห์นแฟนเก่าของลูอิส เหตุการณ์เกิดขึ้นในขณะที่ลูอิสอาบน้ำ เบรดก็เข้าไปทำให้เธอหายใจไม่ออกและเสียชีวิต แล้วห่อร่างเธอไว้ด้วยผ้าม่านอ่างอาบน้ำ แล้วนำร่างเธอขึ้นรถ ขับรถไปจอดทิ้งไว้ และอุ้มเธอไปวางไว้ในป่า พร้อมกับเอาพุ่มไม้ปิดๆร่างไม่ให้ใครสังเกต ไม่แม้แต่จะฝัง เบรดถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต และอาจได้รับทัณฑ์บนตอนติดคุกครบ 25 ปี แต่เขาเสียชีวิตจากโรคไวรัสตับอักเสบซีขณะอยู่ที่เรือนจำได้เพียง 2 เดือน เลยไม่ได้อยู่ชดใช้กรรมเลย จบแล้วนะคะ นี่เป็นบทเรียนที่ไม่มีโอกาสแก้ไขของลูอิส เธอไม่น่าเอาผู้ชายคนนี้ออกจากเรือนจำมาเลยจริงๆ บางคนเคยเป็นยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้ เพื่อนๆคิดยังไงกับคดีนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ